ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีกระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้มานำเสนอเพื่อนๆกันอีกแล้วนะคะ นานแล้วนะไม่ได้เจอรุ่นแบบนี้นะคะ รุ่นในสเปค สเปคในฝันของหลายๆ คนต้องพูดแบบนี้ดีกว่านะคะ ออกรถกับพลอยจบเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ เพื่อนๆอยู่ที่จังหวัดอะไรกันบ้างพิมพ์บอกใต้คอมเมนต์เลยนะ นี่คือรถสวยๆ คัดคุณภาพอีกหนึ่งคันมาให้นะคะสำหรับพี่ D-Max หนึ่งจุดเก้า ตัว แซด พี นี่คือตัวท็อป Hi-Lander หนึ่งจุดเก้า เลยทุกคนคะนะคะ ปีผลิตปี สิบเก้า นี่นะจ๊ะ แม็กนะคะก็เป็นแบบเดิมๆเลยอะต้องพูดว่าล้อเดิมดีกว่า นี่ล้อตัวท็อปเลยนะคะ พร้อมยางคุณภาพดีๆปีใหม่ จัดไว้ให้หนึ่งชุดค่ะ นี่คือรถนะคะที่มาพร้อมกับ ความเป็นตัวท็อปนะคะ เขาชื่อเต็มว่า Isuzu Dmax หนึ่งจุดเก้า Hi-Lander แซด พี นะคะ ไฟหน้าเป็น Daylight นะคะ โปรเจคเตอร์มาให้นะคะ ได้รถที่เป็น สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้แล้วเพื่อนๆดูสิ สวยนะ ขึ้นกล้องมากๆเลยนะคะ ในส่วนของล้อได้ล้อเดิมตัวท็อปนะคะยางคุณภาพดีๆปีใหม่ สติกเกอร์ยางยังไม่ได้แกะออกเลยนะคะ ตัว Hi-Lander แบบนี้นะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้า ไฟเลี้ยวปลายกระจกที่เป็น แอล อี ดี แบบนี้ มือจับโครเมียม กันสาดมีมาให้ครบเลย สี่ประตูยกสูงในฝันเกียร์ออโต้ของใครบ้าง ยกมือขึ้นได้เลยนะคะ นี่คือมุมด้านหลังดูสิ อย่างหล่อเลยทุกคนคะ ไฟท้ายนะคะเป็นไฟ แอล อี ดี แบบนี้ด้วย กล้องหลังมีมาให้ นี่คือ Isuzu Dmax แซด พี นะคะ อีกหนึ่งคันที่จะบอกว่าพร้อมลุย พร้อมทำกินให้เพื่อนๆแล้วค่ะสำหรับด้านในนะคะก็มี Max Liner นะคะ D-Max Accessory ให้เพื่อนๆได้แล้วนะ พร้อมใช้งานกันได้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะคะสำหรับพื้นที่ภายในของผู้โดยสารค่ะ นี่ผู้โดยสารเชิญขึ้นรถได้เลยนะคะ เบาะด้านในนะคะเป็นเบาะหนังนะคะ ทั้งสี่ที่นั่งแบบนี้เลยนะคะ และตัวท็อปนะ เขาจะต้องมีช่องเสียบสาย ยู เอส บี อยู่ตรงนี้ให้เพื่อนๆด้วย มีช่องแอร์เล็กๆ ตรงนี้ให้ด้วยนะ เอาเป็นว่าเย็นฉ่ำทุกที่นั่งเลยนะคะ มี speaker ด้านบนให้ด้วยนะ และนี่ค่ะ ตรงนี้นะคะสามารถเปิดปิดไฟได้เลยเนาะ เพดานก็สะอาดสะอ้านบรรยากาศด้านในคือหอมสดชื่นและสะอาดมากๆนะคะ เดี๋ยวขัดเคลือบสีทำสปาให้อีกครั้งจะบอกว่าคันนี้สวยฉ่ำมากๆเลยค่ะ นี่นะคะสำหรับที่นั่งของคนขับนะคะ ได้ชุดเบาะปรับไฟฟ้า เป็นเบาะหนังชุดเดียวกัน ลายเดียวกันแบบนี้เลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ ขึ้นรถกันเลยดีกว่านะคะ นี่คือรถที่จะบอกว่าไมล์น้อยที่สุดนะคะ น้อยที่สุดในประเทศไทยแล้วเพื่อนคะ รถปี สองพันสิบเก้า ผลิตนะนะคะ ให้ดูว่าไมล์เขานะคะวิ่งไปแค่ หกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะคะ พวงมาลัย multifunction มี cruise control โหมดต่างๆ ปรับได้ตรงนี้ รับสายวางสาย speaker ได้นะคะ จอตรงกลางเป็นจอ touchscreen เข้าเชื่อมต่อได้ทุกระบบเลยนะคะ มี navigator นำทางให้ กล้องมองหลังคมชัดแบบนี้พร้อมเลนส์นำสายตา แอร์ก็จะเป็นตัวเลขดิจิตอลด้วยนะคะ นี่นะคะ ปุ่ม Push Start อยู่นี่ เข้าศูนย์เช็คทุกระยะแบบนี้ประวัติดีๆ สุดๆเลยค่ะ เกียร์ออโต้ให้เพื่อนๆได้ออกแบบกันแบบสะดวกสบายเลยนะคะ นี่นะคะ กุญแจ Smart Keyless อยู่นี่แล้ว เบรกมืออยู่ตรงนี้ค่ะ รถสวยมากๆเลยทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟังเพลงนะคะ เข้าเชื่อมต่อได้ทุกระบบเลยเพื่อนคะ เชื่อมต่อบลูทูธยังได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกล้องหลังกันนะคะ กล้องหลังพร้อมเลนส์นำสายตาแบบคมชัดแบบนี้ นี่คือรุ่นที่ถูกใจนะคะของคนหลายๆ ทุกช่วงวัยจริงๆนะคะ วัยรุ่นก็ขับเท่นะ วัยทำงานก็ได้นะคะ หรือจะเป็นวัยเกษียณก็ถูกใจได้หมดนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ขอให้มีที่มาของรายได้ที่ชัดเจน วันนี้อีกหนึ่งคันนะคะ พร้อมนำเสนอให้กันนะคะ พี่ D-Max หนึ่งจุดเก้า ZP ตัวท็อปที่สุดและไมล์น้อยที่สุดวิ่งไป หกหมื่น โล วันนี้พิเศษให้เพื่อนๆที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง หมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะ ใครเครดิตดีมีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะคะ ฝากกันไว้ด้วยอีกหนึ่งคันจะบอกว่าล่อหล่อเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ